ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม ทุกท่านยังจำไอ้ตัวนี้ได้ไหมฮะ <laughs> ตัวข้างตู้หมายเลข 13 หลังจากที่ผมไปนั่งแบบนั่งคิดว่าจะทำตัวอะไรต่อไปในซีรีส์ตัวกาตัวข้างตู้ที่ถูกลืมใช่ไหม ผมได้เจอตัวนี้แล้วลองอ่านเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไม่อีหยังมากเลยเว้ย งงมากเลยทำไมโดคังถึงคิดเอฟเฟกต์แบบนี้ขึ้นมาวะ คือไม่เข้าใจจริงๆครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ผมครั้งนี้ก็เข้าสู่ช่วงอีกครั้งหนึ่งครับผมข้างตู้ที่ถูกลืมนะครับ ผมว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่เอฟเฟกต์โคตรอีหยังวะเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาอ่านเอฟเฟกต์กันดูเอฟเฟกต์เป็นผู้นำสาย nuke สำหรับสีเหลืองนะฮะ แล้วก็ความสามารถ massively raise attack คือแบบเน้น attack สุดๆครับตอนนี้ แล้วก็จะลดเลือดตัวเอง 5%เพื่ออะไรทำให้เก่งหน่อยไม่ได้เหรอ แล้วมาดูความสามารถ passive ของมันเนี่ยนะผม attack บวก 100 แล้วก็บวกอีก 100 แต่ว่าลด defense 50%เมื่อใช้ท่าไม้ตายเพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่ออะไรครับเนี่ย คือผมแบบ หรือว่ามันจะมาเน้นสาย nuke แบบจริง ๆ วะ คือแม้จะเข้าสาย nuke จริง ๆ ผมว่ามันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่อะ ไม่เหมาะที่จะใช้แบบเป็นตัวหลักเท่าไหร่อะนะ เออ แล้วก็มีโอกาสตี critical 7%ตามจำนวนการโจมตีที่ถูกตีไปผมก็มากสุด5 35%โดนตี 5 ครั้ง ก็จะตีคี35%ซึ่งแบบก็รู้ว่าทำมาเพื่อเป็นสาย nuke แต่สาย nuke ตัวอื่นมันก็ดีกว่าครับผมนะ เออ ถ้าพูดแบบจะเน้น nuke จริง ๆ อ่ะ <laughs> มันคือเป็นผู้นำ nuke ครับ แต่ความสามารถไม่ได้ช่วยเลยครับที่เป็นความสามารถในการทำทีม nuke จริงๆเนี่ยมึงเปลี่ยนคีหน่อยก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรในเมื่อมาถึงแล้ว เราก็จะมารีวิวมันในกันวันนี้ครับผม ความสามารถอ่ะ link skill ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับไฮบริดไซย่าแล้วก็เบจิต้านะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำทีมมาเรียบร้อยแล้วครับทีมนี้นะผม ทีมนี่ไฮบริดไซย่า damage 4ตัวและแทงเดี๋ยวนะ tank 2 sup 2แล้วก็ damage 3อ่ะตัวนี้ก็ถือว่าแทงได้นะฮะ เพราะว่าผมเห็นว่าทั้งสองนี้มันอยู่ด้วยกันดีผมเลยหยิบมันมาใส่ แล้วก็อยู่กับไอ้นี่โคตรดีลิงก์กันโคตรเยอะครับผมเลยหยิบมาใส่เลยครับสำหรับไอ้โกเทน Trunks GT นะฮะ ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาลองกันในด่านอะไรดีวันนี้ เอาด่านแบบไม่ยากเกินไปแล้วกันครับ ผมกลัวมันจะตายนะฮะ <laughs> เออเอาจริงจริงๆอยากจะลองในโกคู Legend ก็ลองในโกคู Legend ไปเลยก็ได้นะเอาจริงเอ๊ะหรือโกคู Legend มันจะยากไปอ่ะมามามาโกคู Legend ก็ได้มา เอาเท่าไหนได้เท่านั้นนะผมวันนี้เรามาโชว์ จริงๆ ถ้าผมมีโกฮังเขียวนี่เอาไปแล้วนะเนี่ย เพราะว่าโกฮังเขียวเป็นหนึ่งตัวที่โคตรเก่งครับผมเอามาเลย มันนำไฮบิไซย่าได้เพราะฉะนั้น <laughs> เอามาเลย อยู่ไหน นี่ เอามาคือเตรียมพร้อมมากๆครับผมนี่เลย ของก็เหมือนเดิมนะครับอิคารัสแล้วก็ วิสนะฮะนี่ทีมทั้งหมดก็ประมาณนี้ แค่เรามีโกฮังเขียวเราก็น่าจะผ่านด่านนี้ได้อย่างสบายแล้วแต่เราจะมาลองดูกันว่า Trunks มันจะไหวไหม มาตอนไหนมาโอเค มา turn ที่3นะครับผมไอ้ turn ที่2ไอตอนแรกยังไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม เนี่ยเรามีโกฮังตัวนี้คือโหดมากเลยครับตั้งแต่ได้รับแบบคำแนะนำจากผู้ชมนะฮะก็ได้หยิบมาใช้โอ้โห หลังจากที่เอาไปผ่านด่าน Super Battle Road ไฮบริดไซย่าก็ปลื้มมันโคตรๆเลยครับ ปลื้มความเก่งมันไม่นึกว่ามันจะเก่งขนาดนี้นะเนี่ยคือ Reduce Damage Receive และแถมเป็นตัว support ด้วย อาจจะตีไม่แรง อาจจะ damage ไม่เวอร์วังอลังการแต่โหดจัดเลย คือเหมาะที่จะเป็น rotation หลักแต่ support มาอยู่คู่กันแบบนี้ไม่ดีเอาซะเลยนะฮะ ท่า Rider Kick แม่มีแต่ท่านี้อันนี้ก็ stack ได้ครับผมนะ Trunks โกเทนอย่าดูถูกความเก่งมัน เก่งอยู่เหมือนกันตัวนี้ผมไม่ถือว่าถูกลืมอ่ะหยิบมาเชนหลายคนหยิบมาใช้บ่อยอยู่นะครับข้างตู้ตัวนี้ แต่ไอตัวที่ถูกลืมจริงก็คงเป็นไอตัว Trunks กาชามันที่13อ่ะแม่งโดนลืมจริงๆนะเว้ย เดี๋ยวเรามาดูความแรงมันกันดีกว่าครับผม ไหนเฮ้ยอันนี้แรงอยู่กับ Trunks โคตรแรงเลยโอ้ตี180,000อะ Trunks เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่146,222อันนี้ก็146,222มาเอาเลยใช้เลยมาลด damage ลด <laughs> พลังป้องกันตัวเองเอาดีวะลดพลังป้องกันตัวเองว่าทำมาแล้ว แต่จริงควรอยู่กับตัว sup มากกว่าเดี๋ยวผมย้าย rotation ให้มันอยู่กับตัว sup ดีกว่าแต่ถ้าไม่ตายเรามาดูดีกว่าว่าสวยไหมให้อภัยได้ไหม ก็พอใช้ได้ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ถ้าไม่ตายสวยอยู่ครับผมให้อภัยเรื่องค่าไม่ตายสวย แต่อย่างอื่นไม่ค่อยอยากให้เท่าไหร่เนี่ยคล้ายๆกันครับแต่ว่าแค่คนละมุมเท่านั้นเอง คล้ายๆกันแต่คนละมุม มาต่อไป โอเค ตัวสีเขียวรอบนี้โอ้ไม่มีสีฟ้าเอ้ยตัวสีฟ้า เดี๋ยว ผมต้องย้ายตรงนี้ไปต้องโยกตรงนี้ไป สบายครับนี่เอาเลย เอาเลยเพราะว่ายังไงตัวนี้มันก็ sup โกคูเบจิต้า family อยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นมันอยู่กับทีมไฮบริดไซย่าค่อนข้างจะดีกว่าครับแต่เสียดายลืมไปผมลืมไปว่าโกเทนคูดมันไม่ใช่ น่าใส่ตัวโกฮังโกเทนมาดีกว่าแทนที่จะใส่โกเทนคูดนะฮะ ไม่น่าใส่โกเทนคูดมาเลยอะโกเทนคูดไม่รับ sup นะผมนะมันไม่รับไอ้นี่ก็ไม่ควรให้มันอยู่ rotation เดียวกันแต่ต้องย้าย ต้องโยกโกเทนคูดไป rotation อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ จะได้ไม่ต้องทำ damage อะไรจะได้ไม่ต้องได้รับ boost อยู่ดี ถ้ามันอยู่ rotation เดียวกันเดี๋ยวมันจะเสียของนะฮะ เท่าไหร่โอ้ย600,000ก็โอเคอยู่เนี่ยตีรัวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องอ่านก่อนเหมือนมันจะใช้ได้เลยเหรอ ถ้ามันรัวบ่อยจังวะ เนี่ยรัวโคตรเลยเดี๋ยวรัวเกินไปไหมวะเนี่ย ไม่ได้อ่านเลย active S ไม่ได้อ่าน passive มาเลยขออ่านหน่อยโอเคโกเดนคูดมาแปลงร่างเป็นซูเปอร์โกเดนคูด นี่ซูเปอร์ไซย่าครับแน่มาแล้ว Trunks ก็เปลี่ยนร่างเริ่ม stack ได้ เริ่ม stack ได้ตัว stack ของเราจริงๆควรต้องให้ Trunks อยู่หน้าสุดนะครับสองตัวนี้ rotation ดีมาก ขออ่านนี่แป๊บหนึ่ง When there อ๋อ ก็คือ จะบวกพลังอ๋อใช้ถ้าไม่ตายปุ๊บก็มีโอกาสตีอีกครั้งเลยแต่มีโอกาสปานกลาง 50% ก็ได้เลยครับติดแล้วก็บวกอีก 5% ของเราเป็นท่าไม่ตายโอเคแปลว่าผมโชคดีครับผม <laughs> มา Trunks เริ่มก่อนนะผมให้ Trunks เริ่มก่อนรอบนี้ มาลดเลือดตัวเองโอ้โห ตัดการลดเลือดตัวเองกับตัด defense ตัวเองผมว่าตัวนี้เก่งผมว่าตัวนี้ตีแรงโอเคเลยเพราะมันเพิ่มเลือดได้โคตรดี คือมันจะไปเข้าข่ายเดียวกับไคโอเคนบลูครับผมนะ มันจะไปเข้าข่ายตอนนั้นครับตัวละครเอาเฮ้ยแบตเตอรี่ต่ำ โอ้ย Trunks โดนตีไม่เป็นไรเราแทงได้อะไร เนี่ยตี2ล้านง่ายๆเลยครับนี่แค่ 69% ตี2ล้านง่ายๆเลย ยังไม่รู้เลยว่า 100% เป็นเท่าไหร่ตีคีครับถ้าโดนตีมากเท่าไหร่ก็เพิ่มโอกาสตีคีมากขึ้นเท่านั้น ความเก่งมันอยู่นี่ แต่นี่ก็ ไม่ได้เจอไฮแอนดรอยครับก็เลยจะกากกว่า คลิปที่แล้วครับคลิปที่แล้วมันตีรัวมาก โอเคอยู่อย่างนี้แหละผมว่า rotation นี้ดีแล้วกัวฮัง3ตัวอยู่ด้วยกัน240,000ใช่ไหมถ้าอยู่ตรงนี้ล่ะ230,000เหรอ กัวฮังเปลี่ยนร่างหรือไม่เปลี่ยนจะดีกว่าขอดูก่อน โกฮัง Raise Attack Defense ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ การ All Attack ใช่ไหมอันนี้การ All Attack และไอ้ร่างบูที่การ All Attack ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ การ All Attack เหมือนกันแล้วก็ตีเข้าทุกสีเมื่อเจอศัตรูไอ้นี่โอ้ แต่ว่าต้องมีเลือดต่ำกว่า 58% หรือเจอจอมมันบูซากาซึ่งไม่เจอแล้วแต่ว่าตีแรงขึ้นอากาศก็เปลี่ยนร่างเลย ไม่มีโอกาสใช้ผมก็ไม่ได้ใช้สักทีครับไอ้ตัวนี้ สุโกยเดซิเน่
素晴らしい救世主を送るのは
ให้เราไปส่งฮีโร่คนใหม่ไปยังเส้นทางของเราดีกว่าเอาไปเลยกูจอบแมน
私に任せてください。
โป้งโป้ง ขอบคุณแล้วพ่อผมงอนผมกลับมาโลกก็ได้เอาละเดี๋ยวราโชเทพมา เอ้ยทำไมมัน เฮ้ยโกฮังอันนี้อยู่ด้วยกันน่าจะดีกว่าเว้ย 230,000ใช่ไหม260,000โอ้กลางคือโกฮังได้โคตรแรงอ่ะ ต้องเงี้ยแต่จริงผมอยากจะให้โกฮังได้ซับนะเพราะว่าจะดีกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ฆ่าไม่ตายก็ช่างแม่งแล้วกันไม่เป็นไรเก็บได้ง่ายอยู่แล้วตัวนี้ไม่เป็นไรเก็บได้ง่ายอยู่แล้ว ลบลบไม่ลบ <laughs> เฮ้ยมันแทงได้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วครับตอนนี้ คือแบบตัวศึกชิงเจ้าอ่ะ ตอนนี้ผมแนะนำเลยคือไปเปิดกาชาศึกชิงเจ้าดีกว่าไปเปิดการันตี SSR ผมว่านะ ไงเปิดกาชา SSR ที่เป็นศึกชิงเจ้าไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้ว เพราะตัวละครแต่ละตัวมันจะมีเอฟเฟกต์ unique แล้วก็หาแบบนั้นไม่ได้ง่ายๆด้วยหาได้เฉพาะตอนศึกชิงเจ้าอะไรอย่างเงี้ย เลยคิดว่าถ้าตอนนี้คือแบบใครเล่นศึกชิงเจ้าคือผมตอนแรกอะผมไม่ค่อยสนใจตัวกาชาศึกชิงเจ้าเลยเว้ยจะไปเปิดแต่ SSR การันตีข้างตู้ฮะ จริงๆผมรู้สึกว่าแบบนั้นมันน่าสนใจกว่าอะไรอย่างงี้โอ้ 380,000เลยเว้ย โอ้ เอ้ยผมอยากให้มันอยู่ด้วยกันนะ เอ้ยผมอยากให้อยู่ด้วยกัน จริงถ้าเล่นดีๆควรให้มัน นี่ 160,000 161,000นี่167,000เลย38 38เท่ากันโอเคอย่างเงี้ยคือดีนะอย่างเงี้ยคือดี แต่แบบ ผมอยากให้มันอยู่ rotation เดียวกับ Trunks ตัวนี้ตลอดเนี่ยแต่ว่าเราจะไม่ได้มาโชว์ Trunks ตัวสีเหลืองไง เพราะว่ามันจะลด defense มันจะลด defense ตัวเองมันจะลดได้อีกเรื่อยๆป่ะนี่ผมไม่แน่ใจนะต้องเช็คก่อน ถ้ามันลดอีกเรื่อยๆนี่คือบ้าบอไปแล้วนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูด้วยฮะ เหมือนมันจะลด defense ตัวเองแบบเรื่อยๆเลยแต่ว่ามันจะเพิ่ม defense แบบเพิ่ม attack แบบ จัดเต็มเนี่ยไม่ขี้เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูโดนหนักแล้วมึง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว โดนหนักแล้วครับ แม่มันลด defense มันโบรลี่ดีๆนี่เองมันคือโบรลี่ ที่กำลังกัดกร่อนเราตอนนี้โบรลี่ไซยาสาแบบกัดกร่อน โอ้โห เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยกู stack มาพอแล้วอย่าโอ้ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวทั้งกูเท่าไหร่แล้วเนี่ย ทั้งกู40,000ใช่ไหมแม่น้อยที่สุดในนี้เลยนะฮะโอ้โหน่ายินดีน่าปลื้มน่าชื่นชมเหลือเกิน น่าปลาบปลื้มจริงๆเลยแม่ทั้งลด defense ตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ควรให้มันอยู่ตรงไหนเยอะๆเลย แทง UI ไม่น่ารอดเลยมั้ง โอ้ตาย แต่เอาตรงๆมันตีแรงนะครับผม สำหรับตัวข้างตู้บอกว่ามันตีแรงได้เรื่องเลยเพิ่มพลัง200อ่ะ Attack 200% มา สีฟ้านะฮะอยู่ตรงกลางไปเลยไม่ต้องเดี๋ยวนี่อันนี้เท่าไหร่นี่เพิ่มมา 60,000 แล้วนะเนี่ย 60,000 เนี่ย raise attack นั่นมัน1 turn นี่ไงถ้ามันเพิ่มเรื่อยๆนี่ผมว่ามันเก่งกว่านี้เนี่ย ถ้ามัน massively raise attack อีกคือแบบ raise attack แบบไปเลยอ่ะแล้วก็ stack อ่ะผมว่าเก่งกว่านี้นะ แม่เสียดายจริงเนี่ยมันลด อีก50เนี่ยแม่ใช้ถ้าไม่ตายคือคล้ายๆโกคูครับผมนะ โอ้ย380,000ถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะเนี่ยได้400,000เลยอ่ะโหต้องแยกเหรอไม่เอาไม่แยกไม่แยกไม่แยก ไม่ค่อยอยากแยกเท่าไหร่เลยอ่ะเสียดายครับสมเสียดายเพราะว่าตอนนี้ ไอ้โกฮังโอ้ เฮ้ยโกฮังเดี๋ยวนะโกฮังมันแทงได้ตอนไหนวะ Reduce damage receive by 58% แทงได้อยู่ครับตอนนี้แต่ว่าโอ้อย่างเงี้ยคือ rotation ดีที่สุดนะฮะ โกคูไอโกคูมันตีข้างหน้าไงมันเลยต้องทำอย่างนี้โอ้ มันแรงได้กว่านี้ครับแต่แค่ผมขอ save ไว้ก่อนแล้วกันผมอยากจะโชว์ Trunks หน่อยเรามา showcase Trunks ไงวันเนี้ย เราไม่ได้มา showcase ตัวอื่นไงมา showcase Trunks นะฮะ ถ้า showcase ตัวอื่นเดี๋ยวมันจะหลุดเนื้อหาครับผม มา ตอนนี้เราก็ stack Trunks ไปเรื่อยๆก่อนเรามีตัว guard attack กับตัว stack โอ้รอดแต่แค่จะทำ damage ได้ไม่ดีในตอนสุดท้ายผมนะเพราะมันสีม่วงเราแพ้ทางไม่ทั้งคู่เลย แพ้ทางคู่เลย ก็คือต้องเลือดต่ำกว่า58ถึงจะตีเข้าลูกสีนะสำหรับไอตัวใหม่ไอตัวโกฮังล่าสุดอะโกฮัง ultimate ล่าสุดนะฮะ เฮ้ยจะได้โดคังโมแล้วเอาแม่โอ้โหเนี่ย2 ล้าน 1เห็นว่าตีตั้งต้นโคตรแรงเฮ้ยแฟตเบดเฮ้ยชูโอ้โหมึงขี้หน่อยโอ้โหแล้วผมเพิ่ม additional ให้แม่งต้องเยอะไม่ตีเบิ้ลบ้างแล้วผิดหวังซะจริงๆเลย อะไรวะเนี่ย โอเคโกหังโอ้ ตายละ ช่างมันแล้วกันไม่เป็นไร ช่างมันแล้วกันไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสจริงๆคนให้โกฮังใช้ทับแรงกว่า โกฮังไอตัวล่าสุดเนี่ยไอโกฮัง ultimate ล่าสุด top tier นะตัว Z tier เลยนะฮะ เพิ่มช้ามากอุ้ยกดผิดพลาดได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรแต่นี่คือ sup 2เลยนะเนี่ยคือแบบแรงมากครับโกฮังตอนเนี้ย โกฮังคือโคตรแรงโดน sup 2 sup ทั้ง ไอตัวศึกชิงเจ้าแล้วก็ sup ทั้งไอ้นี่อีกโอ้โหแรงเหลือเกินแต่ไม่ได้ใช้ดอกคังโหมดตายไปเรียบร้อย 1,400,000 ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่แล้ว มันเสียดายจริงๆครับว่ามันไม่เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะโคตรเสียดายเลยเดี๋ยวนะขอดูหน่อยตอนนี้ตีแสนเนี่ยโอ้แม่ง โอ้ยผิดหวังอะอย่างงี้ จะไหวไหมเนี่ย กลัวแม่งซัดถ้าไม่ตายมานี่กูตายเลยเนี่ยใช่ไหมถ้าซัดถ้าไม่ตายมาที่ผมมีสิทธิ์ล่วงสูงเลยเนี่ย มันตีแค่2 ล้านเนี่ยมันไม่ไปไหนแล้วอะมันตีแค่2 ล้านหนึ่งแล้วมันก็ไม่ไปไหนแล้วครับ ผิดหวังนิดนึงคือมันแรงในระดับอย่างนั้นน่ะ เนี่ยดู60,000คืออะไรวะเนี่ย โอ้ยคือแบบเลือดน้อยก็ไม่ได้ส่งผลดีเลยนะฮะคือเลือดน้อยแทนที่จะได้รับแบบเอฟเฟกต์เพิ่มเหมือนแบบยิ่งเลือดน้อยแทงได้ไม่ นะ โอ้โห คือตัวแบบนี้ยังจะคิดทำอย่างเงี้ยโดคัง ECA มันด่วนๆเลย แก้ไขจุดบกพร่องนี้ซะ เอ้ยเนี่ยคือไม่มีคนหยิบมาใช้เพราะอย่างงี้ครับผมนะทำให้กลายเป็นตัวที่ถูกลืมนะฮะทำให้เกิดซีรีส์นี้ขึ้นมาคางตัวที่ถูกลืม อันเนี้ยใช้ไป เพราะไงโกเทนคูดก็แทงได้อยู่แล้วฮะสบาย ชนะทางด้วย โอ้โหมาเนี่ย เฮ้ยจริงต้องให้ม่วงว่ะ ม่วง 360,000 ใช่ไหม 360,000 เท่ากัน 360,000 8 4 4 4เท่าไหร่4 4เท่ากันอย่างนี้แหละโอ้ไม่ ยังไงโกฮังก็ต้องอยู่กลางว่ะเพราะว่ามันตี3ตัวว่ะ เนอะอย่างนี้ rotation คือผมอยากจะเน้นไอ้ตัวนี้ด้วยมันแรงครับผมนะคืออยากจะให้มันได้ support ด้วยอ่ะคือมันเป็นตัวละครที่มันคู่ควรที่จะได้ support ยืนเคียงข้างอ่ะ คือจริงอาจจะแบบ support ยืน rotation แต่ไม่อ่ะผมอยากให้มัน rotation ออกมาทุกรอบแล้วโกฮังจะต้องได้ sup ทุกรอบไง ผมตั้งใจอย่างนั้นไว้ไงตี4 ล้านง่ายๆเลย อันนี้ 79% 6 ปีไม่มีอ่ะเสียดายมากเลยถ้ามันเป็นตัวหนึ่งที่ผมเล็งที่จะเอาตัวแรกเลยมั้งเอามากกว่าตัวที่ LR อีกอะ แต่ว่าคือ LR ผมมีหลายตัวแล้วไงคือตัวละครที่มันมาให้แลกใน6 ปีเนี่ยผมมีหมดทุกตัวแล้วยกเว้น6 ปีกับตัวใหม่นะฮะ ก็เลยอยากได้โกฮังตัวใหม่ไอ้โกฮังตัวนี้มากเลยไอ้ตัว Ultimate โกฮังเนี่ยยังเป็นตัวที่ผมขาดอยู่ จากตอนนี้คือตั้งใจเก็บเหรียญเพื่อไปแลกมันแล้วอะ <laughs> LR 6 6 ปีช่างแม่งก่อนตอนเนี้ย จริงก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 แล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ยโกคูอย่าคึกนะเว้ย อย่าคึกนะเว้ย โอ้ยตายห่าแล้วดิอย่างเงี้ย เฮ้ยเอ้ยโดนไป30,000เอาดิมึง โดนลดอีก50ไหมนะเอ้ยทำไมอ๋อนี่ไม่ได้รับ support เนี่ยเมื่อกี้ไม่มี sup นะมึงตีแค่เนี้ยกูว่าแล้วเชียวกูว่าแล้วเชียวกูว่าแล้วนี่ไง นั่นโดนเต็มๆกูตาย200,000นี่ โอ้ my god อะไรคือด่านสั้นๆมันเล่นได้เว้ยอย่างเช่นด่านโดคังอ่ะมันเอาไปเล่นได้เว้ยแต่ด่านแบบนี้แม่งไม่สมควรเอามาเล่นอ่ะไม่ก็ด่าน ซูเปอร์โรสผมว่ายังไม่ควรเอามาเล่นเลยเว้ยเอาจริงๆลด defense ตัวเอง 50% น่ะ ทุกท่านคิดดูดี ลด damage ลด <laughs> แม่งเอ้ย โอ้โห คือแบบตอนได้มากูก็ดีใจนะที่ได้มันมา ตอนที่ผมได้มาเพราะว่าไม่ได้13ไงเหมือนได้ของรางวัลปลอบใจอ่ะ เราก็ดีใจอ่ะที่ได้ของรางวัลปลอบใจนะแต่แบบก็ไม่นึกว่าในอนาคตมันจะเงียบงัดขนาดนี้นะฮะ ความสามารถในการลด defense ตัวเอง 50 นะฮะแล้วก็เพิ่ม critical 7% ต่อจำนวนการโจมตีที่ได้รับนะฮะแล้วแม่งไม่เห็นคีเลยแม่งคีอยู่รอบเดียวเองเมื่อกี้ โดคัง ECA ไอ้นี่ด่วนๆเลยโดคังไม่ต้องแล้ว ECA มันด่วนๆเลยโดคังจริงๆนะเนี่ย หรือว่าเราต้องรอ Trunks มันมี Trunks ตัวไหนที่เป็น Trunks ตัวนี้ไหมวะ Trunks Teen ที่เป็นด็อกคังเฟสก็ยังไม่มีปะ Trunks Teen ที่เป็นด็อกคังเฟสไม่นับตัวหัวเขียวนะเอาตัวหัวน้ำเงิน มีไหม ไม่มีด้วยนะฮะก็อย่าหวังมันจะได้ ECA คือถ้ามันจะได้ถ้าแบบมันเป็นตัวข้างตู้แล้วแบบมันมีตัวเนี้ยเป็นตัวแบบหน้าตู้แบบอ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบผู้นำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีโอกาสเป็นตัว ECA ข้างตู้ยังเก่งขึ้นมาหน่อยแต่ไม่มีเลยนะฮะ ECA ด่วนๆเลยโดคังแม่งไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วเนี่ย เนี่ยคือลองเทียบดูดิ Trunks ตัวแม่งเก่งกว่าเยอะไอ้นี่ก็โอ้ดีกว่าเยอะครับ ก็อาจจะชนะตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะ ผมพูดเลยว่าตัวนี้ยังเก่งกว่าอีกอะ คืออย่างน้อยมันไม่ได้ลด defense ตัวเองแล้วมันยังเก่งต่อเมื่อเจอกับ Android ใช่ไหมแต่นี่คือมึงลด defense ตัวเองทำไมวะแม้จะตีแรงแต่มันก็ไม่ได้แรงเท่าตัวใหม่ดูดิลองเทียบดูครับคือมันเพิ่มมาโจมตีแค่แบบตั้งต้นแสนกว่าตัวอื่นแม่งไป 4-5 แสนกันหมดแล้วอะ ตกยุคมากครับโดคัง ECA มันด่วนๆเลยนะ พูดกันตรงๆพูดกันตรงๆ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 เลย ECA มันด่วนๆไม่งั้นอีกไม่นานมันคงได้อยู่ร้านป้าบาบาแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าช่วงนี้ยังมีคนแบบเก็บตัวนี้ไว้อยู่หรือเปล่าอาจจะมีคนขายแบบได้มาเอาไปขายแล้วมั้งเนี่ย แม่ผิดหวังกับมันจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีแบบคนที่จัดทีมดีกว่านี้ก็ได้นะดูดิผมอัพ เบิ้ล14เพราะหวังการตี Massive Resist Defense ของมันไม่มีเลย หรือว่าผมควรไปอัพคีดีกว่าวะอาจจะไปอัพคีดีกว่านะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็น่าแล้วอาการมารีวิว Trunks Teen ที่เอฟเฟกต์โคตรอีอย่างวะแถมตอนนี้ก็ตกยุครอการ EZA ครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่าด้วยนะโอเคครับผมก็จบคลิปไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้ากดไลค์แฟนเพจและอย่าลืมเข้า Discord ของเราด้วยล่ะ